เพราะอะไรเพราะกรดอะมิโนสองตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโต นะคะ โอเคนะ อาร์ จี ดี และ ฮีสติดีน นะคะ จำเป็นในวัยเด็กแต่ไม่จำเป็นในวัยผู้ใหญ่ นะสองตัวนี้ส่วนตัวอื่นจำไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้น นะคะ อาร์ จี ดี และ ฮีสติดีน อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูสายสายโพลีเปปไทด์นิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะลบออกไปก่อนนะ สายโพลีเปปไทด์อันเนี้ย มันเป็นสายที่เชื่อมระหว่างกรดอะมิโนหลายๆโมเลกุล ทีนี้จำได้ไหมว่าเมื่อกี้เนี่ยเวลากรดอะมิโนชนิดแรกมาเชื่อมกับอันที่สองมันจะเกิดอะไรด้วยนะ มันจะเกิดน้ำแสดงว่าอีพวกเนี้ยอีตรงเนี้ยมันก็จะมีน้ำออกมาหนึ่งโมเลกุลน้ำออกมาหนึ่งโมเลกุลนะคะ เออประมาณมันก็จะเกิดน้ำเกิดน้ำดังนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ก็เลยเหลือแค่ ซี โอ เอ็น เอช ดังนั้น อ่ะเวลาที่เรานั้นอาจจะเป็น โอ ซี เอ็น เอช ก็ได้แล้วแต่ใครจะถนัดยังไงนะคะ โอ ซี เอ็น เอช หรือว่า ซี โอ เอ็น เอช ตัวนี้นะคะ มันคือพันธะเปปไทด์แล้วถ้าถามว่าถ้าถามว่า อุ้ยโทษทีเลือกผิด ถ้าถามว่าไอสายตรงเนี้ยสายโพลีเปปไทด์ทั้งหมดเนี้ยมีพันธะเปปไทด์กี่พันธะ นับค่ะ
โอ้
อ่าพันธะเปปไทด์เราจะนับตรงนี้นะคะนี่หนึ่งพันธะสองพันธะสามสี่ห้าหกโอเคมีพันธะเปปไทด์ทั้งหมดหกพันธะ ทีนี้ถามว่ามีกรดอะมิโนกี่โมเลกุล ดูออกไหมเวลาที่เราดูกรดอะมิโน อ่ะ เวลาที่ดูดูยังไงนักเรียนดูตรงนี้ค่ะดูตรง R ตำแหน่ง R ตรงนี้มันก็คือตัวที่ห้อยตรงนี้ดูนะ อ่ะนักเรียนดูนะหมู่หมู่อะมิโนมันจะต้องมี ซี เอช อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้อันพื้นฐานนะคะในในชีตนักเรียนมันอยู่หน้าเดียวกันอยู่เนาะ C แล้วก็ H ตรงนี้แล้วอันนี้ก็จะเป็นหมู่อะมิโนใช่ไหมคะหมู่อะมิโน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหมู่คาร์บอกซิล โอ เอช ตรงนี้ โอ เอช ตรงนี้ไปเกิดเป็นน้ำแล้วถูกไหมดังนั้นดังนั้นดังนั้นดูนะ กรดอะมิโนโมเลกุลแรกก็คือตัวนี้ อันนี้คือ R ที่มันแตกต่างกัน มันมีหมู่ฟังก์ชัน เอ็น เอช สอง เอ็น เอช สาม แล้วก็มี ซี โอ โอ เอช ตรงนี้ดังนั้นอันนี้คืออันแรก โอเคไหมคะ งงไหม
โง่
งง อ่ะ
พูดเป็นอย่างจริงใจ
เอาใหม่นะ โครงสร้างของกรดอะมิโน อ่ะ มาดูนะ โครงสร้างของกรดอะมิโน มันจะประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกัน ส่วนหน้าสุดคือจะต้องมี เอ็น เอช สอง
เรียน
แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็น ซี เอช เนี่ยมันมีอยู่ตลอดแล้ว ส่วนตรงนี้มี ซี เอช ตัวที่ต่อจาก H ตรงนี้แหละ มันจะเป็นอะไรก็ได้ เราเรียกว่า R อีตรงนี้แหละจะทำให้กรดอะมิโนมันต่างกัน แล้วก็จะมีอีกหมู่หนึ่งคือหมู่คาร์บอกซิลคือ ซี โอ เอช แต่เวลาที่มันมาต่อกัน เวลาที่มันไปต่อกับโมเลกุลอื่น เราจะไม่เห็น โอ เอช ตรงนี้ เพราะว่ามันจะไปต่อกับโมเลกุลอื่น โดยมัน โอ เอช ตรงนี้มันจะไปเกิดเป็นน้ำ โอเคไหมคะ ดังนั้นในไอ้ข้างล่างตรงเนี้ย ไอ้ข้างล่างตรงเนี้ย เราก็เลยเห็นหมู่กรดอะมิโน หมู่กรดอะมิโนโมเลกุลแรกเนี่ยเป็นตรงเนี้ย อันนี้ เอ็น เอช สาม อันนี้คือหมู่ R เห็นไหมคะ หมู่ R จะเป็นนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้คือหมู่คาร์บอกซิล ดังนั้นก้อนนี้เนี่ยมันคือกรดอะมิโนโมเลกุลที่หนึ่ง เห็นไหม ต่อไปโมเลกุลที่สอง โมเลกุลที่สองจะต้องมี เอ็น เอช สอง อันนี้เหลือ H ตัวเดียว อีก H ตัวหนึ่งไปเป็นน้ำ แล้วก็มี ซี เอช แล้วก็อันนี้คือหมู่ R โอเคไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ C double bond O แล้วก็ โอ เอช ไปเป็นน้ำ ดังนั้นไอ้เจ้าก้อนนี้ คือโมเลกุลที่สอง พื้นที่มันก็จะประมาณนี้ เนี่ยโมเลกุลที่สอง โอเคไหมอ่ะครูขอลบออกนะคะครูขอเขียน เขียนแค่ R ตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าอันที่มันแตกต่างกันก็คือตรงนี้เนาะ ส่วนอื่นเหมือนกัน โมเลกุลที่สาม แค่นี้ อันนี้คือโมเลกุลที่สาม โอเคไหมคะ งงไหม งงไหม งง
เรียน
เอาใหม่นะ ก่อนอื่นเราต้องได้ก่อนว่า concept ของกรดอะมิโน
เรื่องยังไงให้ไม่
concept ของกรดอะมิโนนักเรียนไปดูที่ตรงนี้ concept ของกรดอะมิโน มันจะต้องประกอบไปด้วย เอ็น เอช สอง โอเคไหมคะ มี เอ็น เอช สอง นี่คือหมู่อะมิโน มี ซี เอช แล้วก็มี R R ตรงนี้แหละที่มันต่างกัน ซึ่ง R ตรงนี้อาจจะเป็น ซี เอช สาม ซี เอช แล้วก็ห้อย เอ็น สอง เยอะๆ ก็ได้ โอเคไหม แล้วอย่างหนึ่งจะต้องมี ซี โอ โอ เอช แต่ถ้ามันไปเชื่อมกับโมเลกุลอื่น อี โอ เอช ตรงเนี้ย มันจะต้องหายไป มันจะไปเป็นน้ำ ดังนั้นเวลาที่เรามาดู อ่ะครูลบออกใหม่แล้วให้แล้วกันครูลบออกใหม่ครูอธิบายใหม่แล้วกัน เวลาที่เรามาดูสายที่มันเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะแยกกรดอะมิโนแต่ละโมเลกุลเนี่ยเราก็มาดูองค์ประกอบเหมือนเดิม องค์ประกอบแรกคือมันต้องมี เอ็น เอช สาม ไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นตัวแรกไงมันไม่ได้ไปต่อกับใครดังนั้น เอ็น เอช N มันก็เลยเหลือ R N จริงๆมันต้องเป็น เอ็น เอช สอง เนาะ แต่ เอ็น เอช สาม เนี่ยมันมา เดี๋ยวนะ ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเหมือนเขาเอาตัวอีกตัวหนึ่งของมันมาด้วยนะคะอาจจะเป็น เอ็น เอช สอง นะคะ อ่า อันนี้แก้ก็ได้นะคะ เอ็น เอช สอง เอ็น เอช สาม ก็ได้นะคะ เอ็น เอช สอง นะคะ อันนี้คือหมู่อะมิโน ตรงนี้คือหมู่ R C O O H อันนี้คือหมู่ หมู่คาร์บอกซิล อีสีแดงที่ครูวงไว้ที่มันต้องมีสามองค์ประกอบอันนี้คือกรดอะมิโนโมเลกุลแรก โอเคไหม ต่อไปโมเลกุลที่สองครูใช้สีน้ำเงินนะ โมเลกุลที่สองคือจะต้องมีหมู่อะมิโนก็คือ เอ็น เอช แล้วก็ H อีกตัวหนึ่งไปเป็นน้ำ โอเคไหม อันที่สองคือหมู่ R หมู่ R คืออันนี้ อันที่สามคือหมู่คาร์บอกซิลคือ C O O H ไปเป็นน้ำอันนี้คือหมู่อะมิโนโมเลกุลที่สอง อันนี้โมเลกุลแรกอันนี้โมเลกุลที่สอง
มันหาพี่แจ๊ค
ไปไหนมาคะ
เอาพาเพื่อนไปห้องพยาบาล
เป็นอะไรเอ่ย มาเอาชีสด้วยนะคะ
ปวดหัวเลย
พอไหมน่าจะพออยู่ คนละแผ่นคนละแผ่น อ่านดูให้เป็นนะคะ
อ้าวไอ้ปวดหัวน่ะ
ดูเรียนก่อนค่ะอย่าเพิ่งเสริมสวยเสริมสวยตอนนี้ก็ยังไม่มีใคร
เอ เอลอะไรวะ
เออเองมาเป็นโควิดแล้วมึงแอบที่
ลองลอง
ไอ้โก้มึงปวดหัวเหรอ
โรงเรียน
ต่อไปต่อไปมาดูโมเลกุลที่สาม
ไม่มันตอนแรกมันก็ไม่เป็นไร
โมเลกุลที่สามอาจเป็นสีม่วงแล้วกัน ก็จะต้องประกอบไปด้วยหมู่อะมิโนคือ
มึงนอนกี่โมงเมื่อคืน
เอ็น เอช
ไม่ถึง
H อีกตัวหนึ่งไปเป็นน้ำใช่ไหมอ่ะมันก็จะเหลือ
เมื่อคืนมึงไม่ได้นอนอ่ะ
กูนอนแค่ห้าชั่วโมงเอง
เอ็น เอช แล้วก็อันนี้คือหมู่ R ถูกไหม
นอนห้าชั่วโมง ว่าแล้วทำไมเป็น
แล้วก็จะต้องมี C O
ไม่มันเป็นตั้งแต่
H อันนี้จะเป็นเป็นเป็นน้ำแล้วดังนั้นอันนี้ก็คือโมเลกุลที่สาม
วันก่อนแล้วมันแบบเริ่มเจ็บคอ
ดูเป็นไหมคะ ดูเป็นไหม
ถ้ามึงเป็นไข้อ่ะ
ได้
มันก็ปกติเมื่อก่อนเลย
อ่ะเข้ามาใหม่เดี๋ยว
วันลงคอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนั่งฟังไปก่อนยังไม่ต้องจดอะไรนะคะนั่งฟังไปก่อนเดี๋ยวครูกลับมาย้อนหลังให้
เฮ้ยเดี๋ยวกูตรวจเลยคืนนี้
คืนนี้ถ้ามึงรอดมึงบอกกูด้วยเด้อ
ดังนั้น ถ้าเราคิดอย่างเร็วๆเลยเนี่ยเราก็หาแค่หมู่
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
R ข้างล่างตรงนี้ เราก็หาแค่หมู่ R และหมู่ R มันคือมันห้อยจาก
มึงชิบหายเลยนอนตีสองแม่งตื่นตีห้าไอ้สัตว์เอ้ย
C แล้วก็ N ตรงนี้ใช่ไหมคะ E ตรงนี้จะเป็น R เหมือนไอ้นี่ไงเหมือนโครงสร้างนี่ไงเห็นไหมเนี่ยเราหาแค่ตรงนี้โอเคไหม
เฮ้ยขนาดเป็นไข้หมดเลย
เราก็หาแค่ตรงนี้ดังนั้น
อืม
มันก็จะได้โมเลกุลที่อันนี้ก็จะเป็นโมเลกุลที่สี่ อันนี้ก็จะเป็นโมเลกุลที่ห้า
ตอนตอนเดินไปห้องพยาบาลแม่งโคตรทรมาน
อันนี้ก็จะเป็น หก
เออจริง
อันนี้ก็จะเป็นเจ็ด ทีนี้ไอเนี่ย
ยังไม่ต้องกูเดินจากขั้นห้าไปไปนู่น
C O O H อันนี้มัน
แล้วกัน
คือเหมือนมันตัดมาไงมันตัดตรงกลางมาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่
เอาไว้
นะ
ก็แม่งแค่หวัด
อีโมเลกุลสุดท้ายเนี่ย C O H เนี่ยมันจะอยู่ครบถ้าหากว่าเป็นโมเลกุลสุดท้ายเพราะมันไม่ต้องไปต่อกับใครไง
ไม่วิดหรอก
และอีเนี่ย เอ็น เอช สอง เพราะว่ามันไม่โดนตัดไปเพราะมันเป็นโมเลกุลแรกโอเคไหม เขาเรียกว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคำศัพท์อีกเอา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 หลักการให้ได้ก่อน ดังนั้นสายโพลีเปปไทด์เนี่ยมีกรดอะมิโนทั้งหมดกี่โมเลกุล อ่ามีกรดอะมิโนทั้งหมดเจ็ด
เย็ดไลฟ์สดด้วยวะ เย็ดเข้
ไม่กูง่วงเว้ยกูง่วงแล้วกูก็แบบว่าเฮ้ยหาวิธีทำให้กูหายง่วงหน่อย
นี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เย็ดเข้ Nestle ไลฟ์สด
ทีนี้
<laughs> กูไลฟ์ตั้งนานแล้ว
อ่าฟังนะแป๊บนึงนะคะ อันนั้นก่อนทีนี้ถามว่ามันมีกี่ชนิด
ง่วงชิบหาย
ชนิดเนี่ยมันต่างกันที่ตรงตำแหน่งตรงไหนคะ อ่าก็คือที่เราวงไว้ใช่ไหม เราก็แค่มาดูว่าอีตัวที่เราวงไว้เนี่ยมีตัวไหนมันเหมือนกันไหม มีไหม อ่าโมเลกุลไหนเหมือนกัน เออนี่ไง หนึ่งกับเจ็ดมันเหมือนกันถูกไหมนั้นมันเหมือนกันแสดงว่ามันเป็นชนิดเดียวกันนั้น ทั้งหมดเนี้ยมีกี่ชนิดคะ เออมันก็จะมีกรดอะมิโนแค่หกชนิดเอง
ได้สกอยบ้านธาตุ
โอเคไหม ได้ไหมคะงงไหม
อ้าย
อ่ะครูขอทบทวนให้
สกอยบ้านธาตุ
บ้านเลย
อ่ะฟังนะ
ฮะ
บ้านเลย
นักเรียนที่เข้ามาใหม่นะคะ
บรรทัดทอง บรรทัดทอง
เอาแบบ
ไม่รู้จัก
เอาแบบง่ายๆให้ดูนี่เป็นเลย
ฮะ มันมันมาตรงทางมันกูขาด
อ่ะดูนะ
บ้านทาน
ดูนะคะ
ทานที่ไหน
อันนี้เราเรียนเรื่องโปรตีน
ไม่รู้จัก
ไอ้กูมันก็ยังชั่วแล้วเหรอวะ
ซึ่งหน่วยย่อยของโปรตีนมันคือกรดอะมิโน
ไม่มันแบบตอนเดินของมัน
ดังนั้นการที่โปรตีนเนี่ยเป็นหน่วยใหญ่การที่มันจะเป็นโปรตีนได้มันเกิดจากกรดอะมิโน
ไม่กูถามตอนเนี้ยตอนนี้มันเป็นยังไง
มันผะอืดผะอมตอนเดิน
เชื่อมต่อกันหลายๆโมเลกุล
ผือพระอมเหรอ
โอเคไหม
ครับมันจะ
ถ้าเปรียบเสมือนภาพประมาณนี้
มันจะอ้วกมึงไปนอนโรงห้องพยาบาลอีกรอบเลย
อันนี้คือกรดอะมิโนหนึ่งโมเลกุลอัน
เออ
ไม่มัน
นี้ก็กรดอะมิโนหนึ่งโมเลกุลมันเชื่อมต่อกันหลายๆโมเลกุลมันก็เลยเป็นโปรตีนโอเค
มันจะแดกขนมปัง แดกขนมปังแล้วเป็นไหน
แดกแล้วดันเลย
ไหม
ครับ
ทีนี้เราจะมาดูหน่วยย่อยว่าเฮ้ยกรดอะมิโนเนี่ยโครงสร้างมันเป็นยังไงบ้าง
เออ
โครงสร้างมันเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะต้องมีหมู่ฟังก์ชันที่เรียกว่ามี N H สอง มี N แล้วก็ H สอง
กูรู้แล้วทำไมกูเป็นทอนซิลอักเสบ
ครูก็เลยเรียกรวมว่า N H สอง ซึ่ง N H สอง นี้เราเรียกมันหมู่ฟังก์ชันนี้ว่าเป็นหมู่อะมิโนอ่ะกรดอะมิโนจะต้องมีหมู่อะมิโนนะจะต้องมี N H สอง แรกๆต่อมาเชื่อมต่อด้วยคาร์บอนแล้วก็มีไฮโดรเจนข้างบน
อืม ง่วงชิบหาย
แล้วก็เชื่อมต่ออันสุดท้ายจะเป็น C W O O H หรือเรียกว่า C O O H ก็ได้ อันนี้เราเรียกมันว่าหมู่คาร์บอกซิล ดังนั้นกรดอะมิโน มันจะต้องมีหมู่นี้เหมือนกันคือต้องมีหมู่อะมิโนและหมู่คาร์บอกซิลเหมือนกัน ตรงที่ต่างกันคือตรงนี้ครูทำเป็น
นอนจริงนะเนี่ย
R ไว้ ทำไมมันจะต้องต่างกันเพราะให้ดูนี่ค่ะกรดอะมิโนเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบชนิด ตรงที่มันต้องมีเหมือนกันคือหมู่อะมิโน เอ็น เอช สอง และ ซี โอ เอช ต้องเหมือนกัน ส่วน R ตรงนี้มันอาจจะเป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ยมันอาจจะเป็นเนี่ยไอ้ที่ครูวงไว้ข้างล่างตรงนี้มันคือ R ดังนั้นอีพวกเนี้ยพวกเนี้ยมันต่างกันได้อีพวกนี้คือ R นะ มันอาจจะมันต้องมันต่างกันได้ตามชนิดของกรดอะมิโนโอเคไหมเมื่อกี้ถามว่ากรดอะมิโนมีกี่ชนิดนะ ยี่สิบใช่ไหมดังนั้นอันนี้ก็จะมียี่สิบแปด
ไม่น่ามาเลยกู
ทีนี้มาดูต่อมาดูต่อ เวลาที่เราจะเอากรดอะมิโนมาเชื่อมกันแล้วเกิดเป็นสายยาวๆมาดูกระบวนการเชื่อมกันยังไง
ไอสัตว์ ใครวะ ให้ใส่อะไรวะ
นะคะ อ่ะเราก็จะนำอ่านตอนนี้ก่อนนะ
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเลย
เราก็จะนำกรดอะมิโนโมเลกุลแรกมาต่อกับกรดอะมิโนตัวที่สอง กรดอะมิโนตัวแรกฝั่งนี้สุดมันจะเป็นหมู่อะมิโนคือ เอ็น เอช สอง และฝั่งสุดท้ายของมันจะเป็น ซี โอ โอ เอช นะ อันนี้เป็นเป็นตำแหน่งสุดท้ายของกรดอะมิโนของ โครงสร้างของกรดอะมิโน แล้วเราก็เอามาเชื่อมกับอีกโมเลกุลหนึ่งซึ่งโมเลกุลที่สองเนี่ยตัวที่อยู่ซ้ายสุดของมันก็คือหมู่อะมิโนใช่ไหม มันก็จะเอาหมู่คาร์บอกซิลมาเชื่อมกับหมู่อะมิโน เอา ซี โอ โอ เอช
โอ้โห
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยแข่งนะคะ ซี โอ มาเชื่อมกับ เอ็น เอช สอง
เอากูกลับห้อง
ทีนี้การที่มันเชื่อมกันเนี่ย
ชิบหาย
มันก็สร้างพันธะกันพอสร้างพันธะเสร็จมันจะเอาเนี่ยมันจะเอาน้ำออกมาหนึ่ง
ไปโจดโจดโจด
ดังนั้นน้ำคือ N H สองนี้
ติดแล้ว
อันนี้มันจะเกิดมาเป็นน้ำดังนั้นเวลามันเชื่อมกันแล้วมันจะไม่มีตัวนี้อยู่ เวลาเชื่อมกันแล้วมันก็เลยได้เป็นโครงสร้างที่เป็นแบบนี้ เห็นไหมว่า ซี โอ ตรงนี้น่ะ ซี โอ เหมือนกันแต่ โอ เอช ไม่มีแล้วก็เกิดเป็นน้ำแล้วก็มาเชื่อมกับโมเลกุลที่สอง
ติดร้าน
H โมเลกุลที่สองเนี่ยเกิดเป็นน้ำแล้วดังนั้นมันก็เหลือแค่ N H งั้นครูก็เลยบอกว่าเวลาที่ดูพันธะให้เราดูตรงนี้ O เนี่ยค่ะ C O N H ถ้าเราเจอตรงนี้แสดงว่ามันเป็นพันธะเปปไทด์มันการมันทำการเชื่อมกันอยู่ ดังนั้นเวลาที่ดูโมเลกุลในนี้ค่ะ สายยาวแบบนี้ เวลาที่ครูให้นับว่ามันมีพันธะทั้งหมดกี่พันธะเราก็ดูแค่เนี่ย
แข่งกันแข่งกัน
C O N H แล้วก็หาไป
แต่เล่นกันเล่นไม่ว่ากัน
สวัสดีครับ
เราเจอทั้งหมดหกพันธะ การที่มันมีอยู่หกพันธะเนี่ย นะคะหกพันธะเนี่ยมีอยู่หกพันธะสองสามสี่ห้า การที่มันมีอยู่หกพันธะแสดงว่ามันต้องมีกี่ก้อนของกรดอะมิโนเนี่ยทั้งหมดเจ็ดก้อน เพราะว่าการที่มีกรดอะมิโนเจ็ดก้อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเวลาเชื่อมกันมันก็จะเนี่ยหนึ่งเชื่อมสองเนี่ย ถ้าเราคิดเป็นทฤษฎีมันก็คือว่ามีกรดอะมิโนอยู่เท่าไหร่ให้เราหักออกหนึ่ง เห็นไหมคะเพราะว่าคนที่หนึ่งเนี่ยปล่อยมือไงไม่ได้จับใครเห็นไหม ลองดูหน่อยอ่ะสมมติกูบอกว่ามีกรดอะมิโนอยู่สิบโมเลกุล สิบโมเลกุลเนี้ยมาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะเปปไทด์จะเกิดพันธะเปปไทด์กี่พันธะ
ฟังดูได้ เก้า
เก้าพันธะ แล้วถ้ามีแบบนี้ มีกรดอะมิโนหนึ่งสองสาม อ่ะอันนี้ค่ะมีกรดอะมิโน
อะไร
ถอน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 ดูหน้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีกรดอะมิโนเจ็ดโมเลกุลจะสร้างพันธะเปปไทด์ได้กี่พันธะ
โอ้
หกพันธะนะคะหกพันธะแบบนี้ดังนั้นหลักการที่ง่ายๆคือว่ามันมีเท่าไหร่ก็หักออกหนึ่งเห็นไหมคะ ถ้ามีกรดอะมิโนอยู่หนึ่งพันโมเลกุลเอามาเชื่อมกันด้วยพันธะเปปไทด์จะเกิดพันธะเปปไทด์กี่พันธะเลขที่สิบสาม เลขที่สิบสาม อ่ะเลขที่สามไปเลย อ่ะมีกรดอะมิโนทั้งหมดหนึ่งพันโมเลกุล เอามาเชื่อมกันด้วยพันธะเปปไทด์จะได้พันธะเปปไทด์กี่พันธะ
ใครดูวะ
หนึ่งพันหนึ่งพันโมเลกุลใช่แล้วเอามาเชื่อมกันแต่ละอันมาเชื่อมกันจะเกิดพันธะกี่พันธะ
เออดีดีดี
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอาใหม่นะ เอาใหม่นะเมื่อกี้เขาบอกว่าอ่ะ เอาใหม่นะคะ ถ้าสมมติมีกรดอะมิโนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีกรดอะมิโนเจ็ดโมเลกุล เอามาสร้างพันธะเอามาเชื่อมกันด้วยพันธะเปปไทด์
หก
อีตัวนี้มันจะเกิดกี่พันธะ
หก
ถ้าเกิดหกเนี่ยหนึ่งก็เชื่อมกับสองสองเชื่อมแบบนี้ มันก็จะได้หกพันธะ
ใช่ครับ
หลักการง่ายๆก็คือเอามันมีเท่าไหร่แล้วก็ลบออก
ใช่ครับ
ดังนั้นถ้ามีอยู่หนึ่งพันโมเลกุลจะ
สี่ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เกิดพันธะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าพันธะโอเคไหมคะ
เอ้า
งั้นถามว่าถ้าเกิดพันธะเปปไทด์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าพันธะ
ดีใช่
ห้าหกเลย
จะเกิดน้ำกี่โมเลกุล จำนวนการเกิดน้ำเกิดขึ้นตามจำนวนอะไรคะ พันธะที่เกิดใช่ไหมคะเพราะว่าตำแหน่งที่มันมาสร้างพันธะกันมันจะเกิดน้ำหนึ่งโมเลกุล ดังนั้นถ้ากรดอะมิโนหนึ่งพันโมเลกุลเชื่อมต่อกันจะเกิดน้ำกี่โมเลกุล เก้าร้ เก้าสิบเก้าโอเคไหมพอได้ไหมคะอ่ะพอมันเป็นอย่างนี้ดูออกหรือยังดูออกหรือยังโมเลกุลนี้อ่ะถ้าดูออกแล้วลองทำเองโมเลกุลสุดท้ายค่ะหา
เดี๋ยวเราอยู่ห้อง
นักเรียนวงวงพันธะแปปไทด์ไว้แล้วก็แล้วก็หานับนับดูที่ว่ามันมีกี่วงกี่พันธะแล้วก็มีตรงนี้อ่ะข้างล่างก่อน
เอาเลยเอาเลย เอาเลย กูกันแค่เพื่อนกูรู้เว้ย
อ่ะวงพันธะแปปไทด์ไปเลย
ไอโก้กูกันแค่เพื่อนในเฟซกูรู้ได้กูหน่อย
ลองค่ะลองหาดูซิว่าได้เท่าไหร่เขียนจำนวนไปเลยค่ะถ้าใครได้แล้ว
กูไม่ได้ทำสาธารณะไว้ ฉะนั้นก็ดมไม่ได้
อ่ะในวงพันธะเปปไทด์ที่พันธะเปปไทด์อยู่ตรงไหน
สัตว์เขาห่วง
C O M S โอ้ยยังไงข้างบน
ไม่